พระเอกหนุ่มกับการสำเร็จการศึกษาเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหน้าใหม่ที่ต้องบอกเลยนะคะว่าเจ้าตัวนั้นเป็นนักแสดงดาวรุ่งที่โดดเด่น และมีชื่อเสียงมากๆในวงการบันเทิงไทย ฝีไม้ลายมือในการแสดงนั้น ต้องบอกเลยว่าเก่งเกินอายุมากๆสำหรับทางด้านหนุ่มหล่อลูกครึ่งไทยฮ่องกงอย่างหยิ่นอานันท์แน่นอนว่าถ้าใครที่ติดตามจะเห็นว่าเจ้าตัวนั้นโด่งดัง ได้มีชื่อเสียงมาจากการแสดงซีรีส์วายต้องบอกเลยว่าด้วยรูปร่างหน้าตาจึงทำให้แฟนคลับชื่นชอบและ support มากมาย เป็นอีกหนึ่งคนที่ทั้งเก่งในด้านการทำงาน ในด้านการศึกษาเจ้าตัวไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเรียกได้ว่าครบเครื่องจริงๆ แน่นอนว่าเรากำลังพูดถึงนักแสดงหนุ่มลูกครึ่งสุดหล่อมากความสามารถอย่างหยิ่นอานันท์ปัจจุบันเจ้าตัวมีอายุ 23 ปี เส้นทางในวงการบันเทิงของหยิ่นนั่นก็คือเจ้าตัวได้ทำกิจกรรมร่วมกับมหาลัยแล้ว ได้มีการพูดถึงเป็นอย่างมาก จากความหล่อและความน่ารัก หลังจากนั้นจึงได้มีทีมงานติดต่อให้เขาไปร่วมแสดงโปรเจกต์ซีรีส์อย่างรักวุ่นวุ่นของหนุ่มวิศวะ หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ได้รับโอกาส ให้ได้มาแสดงอีกครั้งกับซีรีส์เรื่องกลรักรุ่นพี่เรียกเด้อบ้านนี้คือการแจ้งเกิด และทำให้เจ้าตัวมีชื่อเสียงมากมาย เพราะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จากนั้นแฟนคลับก็ชื่นชอบทั้งประเทศเลยล่ะค่ะ และต่างประเทศด้วย เป็นนักแสดงที่เล่นได้อย่างสมบูรณ์แบบ และฝีไม้ลายมือเก่งเกินอายุและประสบการณ์จริง ๆ นอกจากในด้านการทำงานที่เจ้าตัวขยันและตั้งหน้าตั้งตา อีกทั้งยังตั้งใจทำ แล้วในด้านการศึกษาก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าล่าสุด เจ้าตัวได้เรียนจบจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวะคอมพิวเตอร์ พร้อมกับคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาครอง ต้องชื่นชมถึงความเก่งและความสามารถของเจ้าตัว ที่ทั้งทำงานและเรียนไปด้วยจนประสบความสำเร็จในทั้งสองด้าน งานนี้ทำเอาเหล่าแฟนคลับมาร่วมแสดงความยินดีด้วยมากมาย จะเป็นอย่างไรเราไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ